คุณเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้แฟนเพื่อนบ้านหรือญาติพวกเขานอนหลับโดยรู้สึกปกติดีแต่ตื่นขึ้นมาไม่เหมือนเดิม มันเป็นความคิดที่น่ากลัวแต่โรคหลอดเลือดสมองไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่วุ่นวาย หรือช่วงเวลาเครียดเท่านั้น อันที่จริงตามสมาคมโรคหลอดเลือดสมองแห่งอเมริกาเกือบ1 ใน 3ของโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นขณะที่คนเรากำลังนอนหลับ ทำไม เพราะขณะที่เราพักผ่อนร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในเรื่องความดันโลหิต การขาดน้ำ จังหวะการเต้นของหัวใจ และอื่นๆ และหากระบบใดระบบหนึ่งเสียสมดุลเพียงเล็กน้อย ผลที่ตามมาอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แต่มีข่าวดีโรคหลอดเลือดสมองไม่ได้เกิดขึ้น โดยไม่มีสัญญาณเตือนส่วนใหญ่แล้ว มันเกิดจากตัวเลือกเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำทุกเย็น นิสัยที่เราไม่เคยตั้งคำถามเพียงเพราะมันเป็นกิจวัตร ดังนั้นคืนนี้แทนที่จะแค่แปรงฟัน และปิดไฟลองทำอะไรเพิ่มอีกสักขั้นมาดูกันว่า 8 นิสัย ยามค่ำคืน ที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองอย่างเงียบๆ และที่สำคัญกว่านั้น คือคุณจะเปลี่ยนแปลงมันได้อย่างไร ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะการปกป้องสมองของคุณขณะนอนหลับอาจง่ายกว่าที่คุณคิดมาพูดถึงสิ่งที่ดูเหมือน ไม่เป็นอันตรายแต่แอบอันตรายคุณกำลังผ่อนคลายอาหารเย็นเสร็จไปแล้ว 2-3 ชั่วโมงแต่ท้องของคุณเริ่มส่งสัญญาณว่าหิวเล็กน้อย คุณจึงหยิบกระป๋องซุปจากตู้กับข้าวหั่นซาลามี่ 2-3 ชิ้น หรือหยิบแครกเกอร์รสเค็มเพื่อระงับความหิวก่อนเข้านอน มันดูเหมือนเป็นตัวเลือกเล็กๆ ที่ไม่เป็นภัย แต่สำหรับผู้สูงวัยหลายล้านคนช่วงเวลานี้สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นอย่างเงียบๆได้นั่นคือโรคหลอดเลือดสมองในยามค่ำคืน คุณเห็นไหมว่าอาหารที่เรามักเลือกเพื่อความสะดวก เช่นซุปกระป๋องอาหารแช่แข็งหรือเนื้อสัตว์แปรรูปเต็มไปด้วยโซเดียม และไม่ใช่น้อยๆ ตามสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาซุปที่ซื้อจากร้านค้า1ชามอาจมีโซเดียมถึง 800 ถึง 1,200 มิลลิกรัม ซึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณที่แนะนำต่อวันในชามเล็กๆ ชามเดียว และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เมื่อเราอายุมากขึ้นไตของเราจะทำงานได้น้อยลงนั่นหมายความว่าเกลือส่วนเกินจะอยู่ในร่างกายนานขึ้นเพิ่มปริมาณเลือดและความดันในหลอดเลือด และในตอนกลางคืนเมื่อคุณนอนลง และเลือดของคุณกระจายตัวใหม่ หัวใจ และสมองของคุณต้องเผชิญกับภาระความดันสูงสุดทำไมถึงอันตราย เพราะความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างเท่าเทียมตลอดทั้งวันอันที่จริงการศึกษาพบว่า 60% ของโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ระหว่าง 4-6 โมงเช้า และหนึ่งในสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของโรคหลอดเลือดสมองเงียบคือความดันโลหิตสูงในตอนกลางคืน ซึ่งแย่ลงจากโซเดียมที่มากเกินไปในช่วงเย็น และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจคุณจะไม่รู้สึกว่ามันกำลังเกิดขึ้น ไม่มีคำเตือน ไม่มีความเจ็บปวดเพียงแค่เลือดที่หนาขึ้นเล็กน้อยความตึงเครียดในหลอดเลือดมากขึ้น และโอกาสที่หลอดเลือดจะแตกหรือเกิดลิ่มเลือดในขณะที่คุณนอนหลับ มันไม่เกี่ยวกับความกลัวแต่เป็นการตระหนักรู้แล้ว คุณจะทำอะไรได้บ้าง แทนที่จะเลือกของว่างรสเค็มและแปรรูป หลังอาหารเย็นลองเลือกผลไม้เบอร์รี่สดสักชามถั่วที่ไม่ใส่เกลือหรืออะโวคาโดครึ่งลูกบนขนมปังโฮลเกรนอาหารเหล่านี้บำรุงร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิต และช่วยให้คุณนอนหลับโดยไม่เสี่ยงต่อสมองของคุณอย่างเงียบๆ และอีกสิ่งหนึ่งหากคุณต้องการอาหารอุ่นๆ ลองทำเองซุปผักโฮมเมด ที่ใช้โซเดียมต่ำ ใช้เวลาเพียง 10 นาทีแต่สามารถช่วยให้คุณมีเช้าวันใหม่ที่พูดได้ชัดเจน เดินได้มั่นคงและหัวใจแข็งแรง เพราะในวัยนี้สิ่งที่คุณกินก่อนนอน ไม่ได้ส่งผลแค่การนอนหลับของคุณเท่านั้น มันอาจตัดสินได้ว่าคุณจะตื่นมาเห็นแสงแดด ในวันพรุ่งนี้หรือไม่และหากเกลือมากเกินไปเป็นตัวจุดประกายที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ในมื้อเย็นการไม่ดื่มน้ำเพียงพอก่อนนอน อาจเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้มันลุกโชนต่อไปในยามค่ำคืนมันฟังดูง่าย แต่เป็นความเสี่ยงที่ถูกละเลยมากที่สุดในตอนกลางคืน ผู้สูงวัยหลายคนหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำในตอนเย็นไม่ใช่เพราะพวกเขาประมาทแต่เพราะพยายามหลีกเลี่ยงการลุกไปห้องน้ำตอนตีสองไม่มีใครอยากสะดุดไปห้องน้ำตอนกลางคืนแต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือการนอนหลับในสภาพขาดน้ำเพียงเล็กน้อยจะทำให้เลือดของคุณข้นขึ้นถูกต้องแล้วเมื่อคุณดื่มน้ำไม่เพียงพอปริมาณเลือดของคุณจะลดลง และนั่นทำให้ออกซิเจนเคลื่อนไปสู่สมองได้ยากขึ้นสถาบันสุขภาพชาติรายงานว่าเลือดที่หนาขึ้นจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดโดยเฉพาะในช่วงเวลานอนหลับนานเมื่อการไหลเวียนของเลือดช้าลงตามธรรมชาติและ สำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุเกิน 65 ปีอันตรายยิ่งสูงขึ้น เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้นไตของเราจะกรองได้ไม่ดีเท่าเดิม ร่างกายจึงเก็บโซเดียมไว้มากขึ้นและสูญเสียความชุ่มชื้นมากขึ้นซึ่งเป็นการผสมผสานที่อันตรายแต่มีข่าวดีคุณไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำทั้งขวดก่อนนอนเพราะนั่นอาจส่งผลเสียได้เช่นกันลองทำตามวิธีง่ายๆนี้แทนประมาณ1 ชั่วโมงก่อนนอนจิบน้ำ 6-8 ออนซ์โดยเฉพาะน้ำอุณหภูมิห้องหรืออุ่น เติมมะนาวหรือแตงกวาฝานเพื่อเพิ่มอิเล็กโทรไลต์ตามธรรมชาติและอย่าลืมเข้าห้องน้ำก่อนเข้านอนวิธีนี้จะช่วยให้คุณชุ่มชื้น โดยไม่รบกวนการนอนหลับเพราะเมื่อสมองของคุณพักผ่อนเลือดของคุณควรไหลเวียนได้อย่างอิสระและน้ำเพียงแก้วเดียวอาจเป็นวีรบุรุษเงียบที่ทำให้คืนของคุณปลอดภัย และเช้าวันต่อไปแข็งแรงสมมติว่าคุณเพิ่งกินอาหารเย็นเสร็จคุณรู้สึกอิ่มอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยคุณจึงไปนั่งที่เก้าอี้ตัวโปรด หรือแย่กว่านั้นคุณนอนลงบนเตียงสักครู่แต่ปัญหาคือการนอนลงเร็วเกินไปหลังกินอาหารเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดยามค่ำคืนที่พบบ่อยแต่ถูกประเมินต่ำเกินไปซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองอย่างเงียบๆทำไม เพราะเมื่อคุณนอนลงหลังมื้ออาหารกระบวนการย่อยอาหารตามธรรมชาติของร่างกายจะถูกขัด จังหวะกรดในกระเพาะอาหารเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางที่ผิดขึ้นไปในหลอดอาหารนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่ากรดไหลย้อนสำหรับผู้สูงวัยหลายคนนี่ไม่เพียงแค่ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอกเท่านั้นแต่ยังสามารถกระตุ้นให้ความดันโลหิตพุ่งขึ้นรบกวนวงจรการนอนหลับและเมื่อเวลาผ่านไปส่งผลให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในหลอดเลือด การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Gastroenterology พบว่าการกินอาหารเย็นน้อยกว่า 2 ชั่วโมงก่อนนอนเพิ่มความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูงในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นความดันโลหิตที่เพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆขณะที่คุณนอนหลับ และนี่คือจุดที่มันอันตรายโรคหลอดเลือดสมองส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างเที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้า นี่คือช่วงเวลาที่ร่างกายของคุณควรจะพักผ่อน แต่กลับต้องทำงานหนักเพื่อย่อยอาหารที่ยังไม่ย่อยดีหากคุณมีความดันโลหิตสูงเบาหวานหรือโรคหัวใจนิสัยนี้อาจทำให้สมดุลเสียไปแล้วคุณควรทำอย่างไร พยายามกินอาหารเย็นให้เสร็จอย่างน้อย 2.5-3 ชั่วโมงก่อนนอน หลังกินอาหารเดินช้าๆ 10 นาทีแม้แต่ในบ้านการเคลื่อนไหวช่วยย่อยอาหารและปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด หากคุณเหนื่อยมาก ให้นั่งพักในท่านั่ง โดยให้หลังตั้งตรงไม่นอนราบ และสำหรับผู้ที่กินยาหลังอาหารเย็นถามแพทย์ว่าการกินยาเร็วขึ้นจะช่วยลดแรงกดดันต่อหัวใจในตอนกลางคืนได้หรือไม่ จำไว้ว่าร่างกายของคุณจะฟื้นตัวดีที่สุด เมื่อได้พักผ่อน แต่ไม่สามารถพักได้หากยังต้องย่อยอาหาร ดังนั้นให้เวลาร่างกายทำหน้าที่ของมัน และให้สมองของคุณได้รับความสงบที่จำเป็นเพื่อผ่านคืนนี้ไปอย่างปลอดภัย และถ้าคุณคิดว่าการดื่มไวน์สักแก้วก่อนนอน ไม่เป็นอันตรายคุณอาจต้องคิดใหม่ เป็นเวลาหลายสิบปีที่เราได้รับการบอกว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณเล็กน้อย โดยเฉพาะไวน์แดงอาจดีต่อหัวใจ แต่ความจริงคือเมื่อคุณดื่มในตอนกลางคืนผลกระทบอาจอันตรายกว่าที่เห็นคุณเห็นไหมว่าแอลกอฮอล์เป็นตัวขยายหลอดเลือด ซึ่งหมายความว่ามันทำให้หลอดเลือดขยายตัวในตอนแรกฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีแต่หลังจากนั้นร่างกายจะตอบสนองด้วยผลกระทบแบบเด้ง กลับทำให้หลอดเลือดตีบลง และเพิ่มความดันโลหิต โดยเฉพาะในขณะนอนหลับ อันที่จริงการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารสโตรกของสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาพบว่าแม้การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณปานกลางในตอนเย็น ก็มีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีแต่ยังไม่หมดแค่นั้นแอลกอฮอล์ยังรบกวนระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิต ขณะนอนหลับ และสำหรับผู้สูงวัยหลายคนแอลกอฮอล์ทำให้การนอนหลับพักผ่อนน้อยลงมันรบกวนวงจรการนอนหลับลึก และเพิ่มโอกาสของการหยุดหายใจขณะนอนหลับ ซึ่งเชื่อมโยงกับโรคหลอดเลือดสมองในยามค่ำคืนอย่างฉับพลันแม้ว่ามันจะรู้สึกผ่อนคลายในขณะนั้นแอลกอฮอล์อาจกำลังตั้งค่าคุณให้เผชิญกับวิกฤตสุขภาพในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาแล้ว ทางเลือกที่ดีกว่าคืออะไร หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ภายใน 3-4 ชั่วโมงก่อนนอน โดยเฉพาะถ้าคุณมีความดันโลหิตสูง หากคุณชอบดื่มบ้างเป็นครั้งคราวให้จำกัดไว้ในช่วงเย็นก่อนหน้านี้ พร้อมอาหารและที่สำคัญที่สุด ฟังร่างกายของคุณหากคุณตื่นขึ้นมาและรู้สึกมึนงงวิงเวียนหรือหัวใจเต้นเร็วหลังจากดื่มให้จริงจังกับมันจำไว้ว่ามันไม่ใช่การเลิกทุกสิ่งที่คุณชอบแต่เป็นการเข้าใจว่าตัวเลือกในตอนเย็นส่งผลต่อสุขภาพสมองของคุณในตอนกลางคืนอย่างไร เพราะบางครั้งการปกป้องตัวเองไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ฉลาดขึ้นทีละนิสัยเล็กๆ สมมติว่าคุณมีวันที่ยาวนานคุณคลานขึ้นเตียงแต่จิตใจของคุณยังคงวิ่งวนคุณพลิกตัวไปมาและก่อนที่คุณจะรู้ตัวนาฬิกาบอกว่าเป็นตี 3คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ตามศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาเกือบ1 ใน 3ของผู้สูงวัยมีปัญหาการนอนหลับไม่ดีและนั่นมากกว่าแค่คืนที่น่าหงุดหงิด เพราะการวิจัยจาก American Academy of Neurology แสดงให้เห็นว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืน สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองได้ถึง 45% โดยเฉพาะในวัยหลัง 60 ปี ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เมื่อคุณนอนหลับสมองของคุณจะเข้าสู่สถานการณ์ซ่อมแซม และกำจัดสารพิษความดันโลหิตของคุณจะลดลงตามธรรมชาติ อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง และหลอดเลือดของคุณได้พักผ่อน แต่เมื่อการนอนหลับสั้น กระจัดกระจายหรือตื้นร่างกายของคุณไม่ได้รับการรีเซ็ตนั้นแทนที่ความดันโลหิต จะยังคงสูงฮอร์โมนความเครียดเพิ่มขึ้น และการอักเสบแพร่กระจายในหลอดเลือดสร้างพายุที่สมบูรณ์แบบสำหรับโรคหลอดเลือดสมอง และถ้าคุณมีความเสี่ยงอื่นๆ เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือเคยมีอาการหลอดเลือดสมองเล็กๆ การนอนหลับที่ขาดแคลน จะยิ่งอันตรายมากขึ้นแล้ว คุณจะทำอะไรได้บ้าง ยึดติดกับกิจวัตรการนอนหลับเข้านอนและตื่นนอนเวลาเดิมทุกวันแม้ในวันหยุดหลีกเลี่ยงหน้าจอ1 ชั่วโมงก่อนนอน แสงสีฟ้าจากโทรศัพท์และทีวีสามารถยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน รักษาห้องนอนให้เย็นมืดและเงียบและหากคุณตื่นบ่อย เพื่อปัสสาวะปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการปรับปริมาณน้ำหรือตรวจสอบการหยุดหายใจขณะนอนหลับ ความจริงคือการนอนหลับลึกไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยมันเป็นเครื่องมือที่มีพลังมากที่สุดที่คุณมีในการปกป้องสมองและหัวใจ โดยเฉพาะหลังวัย 60 ปี ดังนั้นคืนนี้เมื่อคุณหลับตาจำไว้ว่าคุณไม่ได้แค่พักผ่อน คุณกำลังสร้างใหม่ คุณกำลังปกป้อง คุณกำลังให้ร่างกายได้รับความสงบที่จำเป็นเพื่อตื่นขึ้นมาแข็งแรงในวันพรุ่งนี้ และมีสิ่งที่เราไม่ค่อยคิดถึงแต่กำลังอยู่บนโต๊ะข้างเตียงของคุณหน้าจอที่เรืองแสงไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือโทรทัศน์ การใช้หน้าจอในตอนดึกสามารถทำลายสมองและหลอดเลือดของคุณอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะหลังวัย 60 ปีทำไม เพราะหน้าจอปล่อยแสงสีฟ้า ซึ่งเป็นแสงที่มีความยาวคลื่นสั้นที่ยับยั้งเมลาโทนินฮอร์โมนการนอนหลับตามธรรมชาติของร่างกาย ดังนั้นแม้ว่าคุณจะนอนหลับตาค้างอยู่บนเตียงสมองของคุณยังคิดว่ามันเป็นเวลากลางวันนั่นหมายความว่าอัตราการเต้นของหัวใจยังคงสูงความดันโลหิตไม่ลดลงตามที่ควรและการอักเสบในหลอดเลือดยังคงสะสม และมันไม่ได้หยุดแค่นั้น การเลื่อนหน้าจอในตอนดึกมักมาพร้อมกับตัวกระตุ้นทางอารมณ์ข่าวที่ทำให้เครียดวิดีโอที่กระตุ้นมากเกินไปหรือแม้แต่ความรู้สึกเหงาเมื่อเปรียบเทียบชีวิตของคุณกับผู้อื่น ตามวารสาร Journal of Clinical Hypertension การสัมผัสกับการกระตุ้นทางอารมณ์ และภาพก่อนนอน สามารถนำไปสู่ความดันโลหิตสูงในยามค่ำคืน ซึ่งเชื่อมโยงกับ 60% ของโรคหลอดเลือดสมองที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่แล้ว คุณจะทำอะไรได้บ้าง ลองเปลี่ยนเวลาหน้าจอเป็นนิสัยก่อนนอนที่นุ่มนวลเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงเบาๆ หรือฝึกการหายใจลึกๆ กำหนดเคอร์ฟิวหน้าจอ1 ชั่วโมงก่อนนอน ใช้ไฟสีโทนอุ่น หากคุณต้องเดินไปมาในบ้าน และพิจารณาเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นโหมดกลางคืน ซึ่งลดแสงสีฟ้าคุณไม่จำเป็นต้องทิ้งอุปกรณ์ของคุณแต่คุณต้องปกป้องสมองของคุณ เพราะชั่วโมงอันเงียบสงบก่อนนอน มันเป็นหน้าต่างสำหรับการเยียวยาหรือกับดักสำหรับอันตราย และทางเลือกอยู่ในมือคุณแต่แม้ว่าคุณจะหลีกเลี่ยงหน้าจอในตอนดึก และพักผ่อนในห้องเงียบอันตรายอีกอย่างที่มักถูกมองข้ามคือความดันโลหิต ในตอนกลางคืนผู้สูงวัยหลายคนตรวจความดันโลหิต ในตอนเช้าบางคนในตอนบ่าย แต่มีเพียงไม่กี่คนที่คิดจะตรวจก่อนนอน และนั่นเป็นความผิดพลาด เพราะการศึกษาจากสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาแสดงให้เห็นว่าสำหรับผู้สูงวัยความดันโลหิตไม่ได้คงที่ อันที่จริงมันสามารถพุ่งขึ้นอย่างกระทันหันระหว่างเที่ยงคืนถึง6 โมงเช้า เมื่อคุณอยู่ในช่วงนอนหลับลึก และไม่สามารถตอบสนองได้ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าความดันโลหิตสูงในยามค่ำคืน และมันรับผิดชอบต่อโรคหลอดเลือดสมองถึง 60% ที่เกิดขึ้นขณะนอนหลับหรือหลังตื่นนอนไม่นานทำไมถึงเกิดขึ้น เมื่อคุณนอนลงของเหลวในร่างกายจะเคลื่อนย้าย ซึ่งสามารถเพิ่มความดันในหลอดเลือด หากคุณกินอาหารเค็มลืมกินยาหรืออยู่ภายใต้ความเครียดร่างกายของคุณอาจไม่สามารถลดความดันโลหิต ได้ตามปกติ ในตอนกลางคืน และหากไตของคุณกรองไม่ดีปัญหาก็ยิ่งแย่ลงผลลัพธ์คือความดันที่เพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆเพียงพอที่จะทำให้หลอดเลือดที่อ่อนแอแตกหรือเกิดลิ่มเลือดที่ขัดขวางการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองแล้วคุณควรทำอย่างไร ตรวจความดันโลหิตในตอนกลางคืน โดยเฉพาะถ้าคุณมีวันที่เครียดเก็บบันทึกความดันโลหิตไว้ข้างเตียง และปรึกษารูปแบบกับแพทย์หลีกเลี่ยงอาหารหนักของว่างรสเค็มและสารกระตุ้นเช่นคาเฟอีนในตอนเย็นและหากคุณกินยาอย่าข้ามยาตอนเย็นแม้ว่าคุณจะรู้สึกดี เพราะเมื่อพูดถึงสิ่งที่มีค่าเช่นสมองการรอให้มีอาการคือการรอนานเกินไปการป้องกัน ที่ดีที่สุดคือการตระหนักรู้และการอ่านเงียบๆก่อนนอนอาจเป็นสิ่งที่ปกป้องวันพรุ่งนี้ของคุณแม้ว่าคุณจะกินดีกินยาครบ และตรวจความดันโลหิตแล้วท่านอนและคนที่อยู่ใกล้คุณก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ เริ่มจากสิ่งง่ายๆท่านอนของคุณมันอาจดูไม่เป็นอันตรายแต่การนอนคว่ำหน้าหรือคอบิด เป็นเวลานานสามารถลดการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองได้โดยเฉพาะถ้าคุณมีหลอดเลือดตีบหรือหลอดเลือดแข็งท่านอนเหล่านี้สามารถทำหน้าที่เหมือนการบีบสายยางช้าๆตัดการไหลเวียนและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองเมื่อเวลาผ่านไป การศึกษาในวารสาร Journal of Stroke and Cerebrovascular Diseases พบว่าท่านอนบางท่ามีความสัมพันธ์กับระดับออกซิเจนที่ต่ำลงและการไหลเวียนของเลือดที่ผิดปกติในผู้สูงวัย โดยเฉพาะในผู้ที่มีการหยุดหายใจขณะนอนหลับความดันโลหิตสูงหรือปัญหาหลอดเลือดแต่มีอีกปัจจัยที่สำคัญกว่านั้น การนอนคนเดียวเมื่อคุณมีความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากพูดถึงแต่สำหรับผู้สูงวัยที่อยู่คนเดียว หรือคู่สมรสนอนในห้องอื่นโรคหลอดเลือดสมองในตอนกลางคืนอาจไม่ถูกสังเกตเห็นเลย ไม่มีใครเห็นสัญญาณเช่นใบหน้าตกเสียงพูดไม่ชัดหรือแขนขาที่เคลื่อนไหวไม่ได้กระทันหัน และเมื่อทุกวินาทีมีค่าความล่าช้าในการรักษาสามารถเปลี่ยนโรคหลอดเลือดสมองเล็กๆ ให้กลายเป็นความพิการที่เปลี่ยนชีวิตได้แล้วคุณจะทำอะไรได้บ้าง หากคุณอยู่คนเดียวพิจารณาใช้ระบบแจ้งเตือนทางการแพทย์แบบสวมใส่ ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติหรือการนิ่งเฉยในตอนกลางคืนขอให้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนบ้านตรวจสอบเป็นประจำโดยเฉพาะถ้าคุณมีปัญหาความดันโลหิตเมื่อเร็วๆนี้ และแจ้งให้ใครบางคนรู้หากคุณรู้สึกผิดปกติก่อนนอนแม้ว่าจะเป็นแค่อาการปวดหัวเล็กน้อยหรือความเหนื่อยล้าที่ผิดปกติ เพราะการตระหนักรู้และการมีคนอยู่ใกล้แม้จะอยู่ห่างกันสามารถเป็นเกราะป้องกันอันเงียบแต่ทรงพลังต่ออโศกนาฏกรรมจำไว้ว่าโรคหลอดเลือดสมองไม่รอให้ถึงเช้าแต่การกระทำของคุณในคืนนี้สามารถเขียนเรื่องราวที่แตกต่างในวันพรุ่งนี้ เราได้พูดถึงนิสัยยามค่ำคืนที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองอย่างเงียบๆแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือสิ่งที่คุณใส่ ในจานก่อนนอนอาหารบางอย่างโดยเฉพาะที่เราคิดว่าไม่เป็นอันตรายสามารถเพิ่มความดันโลหิตการอักเสบ และการแข็งตัวของเลือดทำให้ตอนกลางคืนเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดสำหรับสมองของคุณ นี่คือ 6 อาหารที่ผู้สูงวัยในสหรัฐอเมริกามักกินในตอนกลางคืนแต่ควรพิจารณาใหม่ 1 ซุปกระป๋องและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันอุ่นปลอบโยนและเตรียมง่ายแต่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยโซเดียมมักอยู่ระหว่าง 800 ถึง 1,200 มิลลิกรัมต่อ 1 หน่วยบริโภคทำไมถึงสำคัญ โซเดียมเพิ่มความดันโลหิตอย่างเงียบๆและในตอนกลางคืนไตของคุณจะทำงานช้าลงทำให้ขับเกลือส่วนเกินได้ยากขึ้นผลลัพธ์คือการกักเก็บของเหลว และความดันในหลอดเลือดที่สูงขึ้นรวมถึงในสมองเคล็ดลับง่ายๆหากคุณต้องการอาหารด่วน ให้เจือจางด้วยน้ำและข้ามซองปรุงรสหรือเลือกแบบโซเดียมต่ำ2ชีสแปรรูปและเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นคนคัด มันได้รับความนิยมในแซนด์วิชหรือของว่างแต่มีไขมันอิ่มตัวและไนไตรสูงทำไมถึงสำคัญ ไขมันอิ่มตัวเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีซึ่งทำให้หลอดเลือดตีบไนไตรที่ใช้เป็นสารกันบูดสามารถทำลายเยื่อบุหลอดเลือดและส่งเสริมการเกิดลิ่มเลือดเคล็ดลับหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ภายใน3ชั่วโมงก่อนนอนโดยเฉพาะถ้าคุณมีความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจ 3. คุกกี้ขนมอบและของหวานที่มีน้ำตาลขนมหวาน อาจดูไม่เป็นอันตราย แต่การกินในตอนดึกสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่ง และรบกวนการนอนหลับทำไมถึงสำคัญ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงในตอนกลางคืนกระตุ้นการอักเสบ และเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจเมื่อเวลาผ่านไปอาจนำไปสู่ความเสียหายในหลอดเลือดที่บอบบาง ซึ่งเลี้ยงสมองทางเลือกที่ดีกว่า หากคุณต้องการของหวานเล็กน้อย ลองผลไม้เบอร์รี่สด หรือลูกแพรสุกหั่นบางๆสีอาหารทอดไก่ทอดเฟรนช์ฟรายขนมขบเคี้ยวมันหนักปลอบโยน และน่าพึงพอใจ แต่เต็มไปด้วยไขมันทรานส์และน้ำมันออกซิไดซ์ทำไมถึงสำคัญ ไขมันเหล่านี้เพิ่มคอเลสเตอรอลเพิ่มการอักเสบ และทำให้การไหลเวียนของเลือดไปยังสมองช้าลง นอกจากนี้อาหารทอดทำให้ย่อยยากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อกรดไหลย้อน ซึ่งสามารถทำให้ความดันโลหิตพุ่งเมื่อนอนลง 5 อาหารรสเผ็ดซอสเผ็ดพริกไทยดำมันมีรสชาติ แต่สามารถกระตุ้นระบบประสาทมากเกินไปก่อนนอนทำไมถึงสำคัญ อาหารเผ็ดเพิ่มอุณหภูมิร่างกายและอาจเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิต โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ มันยังรบกวนการนอนหลับลึกเมื่อร่างกายของคุณควรจะฟื้นฟู 6 ช็อกโกแลต และกาแฟ หลังอาหารเย็นแม้แต่ช็อกโกแลตเข้ม ก็มีคาเฟอีน และทีโอโบรไมน์ซึ่งเป็นสารกระตุ้นทั้งคู่ทำไมถึงสำคัญ สารประกอบเหล่านี้เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจชะลอการปล่อยเมลาโทนิน และนำไปสู่การนอนหลับที่กระสับกระส่าย การศึกษาแสดงให้เห็นว่าการนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืนเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองได้ถึง 45% ในผู้สูงวัย ความจริงคือเราไม่ค่อยคิดว่าอาหารเย็นหรือของว่างตอนดึกจะส่งผลต่อสมองของเรา แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะไวต่อสิ่งเหล่านี้มากขึ้นตัวเลือกที่เราทำหลังพระอาทิตย์ตก โดยเฉพาะอาหารที่เรากินสามารถปกป้องเรา หรือทำให้เราตกอยู่ในความเสี่ยง โดยที่เราไม่รู้สึก ดังนั้นคืนนี้ก่อนที่คุณจะหยิบของกินเพิ่มสักคำจงหยุด จำไว้ว่าสมองหัวใจและคนที่คุณรักต่างก็พึ่งพาการตัดสินใจเล็กๆ ที่คุณทำคุณไม่จำเป็นต้องมีอาหารที่สมบูรณ์แบบคุณแค่ต้องการการตระหนักรู้เล็กน้อยดื่มน้ำมากขึ้นเกลือน้อยลงขนมแปรรูปน้อยลงและอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นที่รักร่างกายของคุณกลับเพราะทุกย่างก้าวที่เงียบสงบที่คุณทำในวันนี้สามารถช่วยปกป้องวันพรุ่งนี้ของคุณ นอนหลับดีๆกินอย่างมีเมตตาและให้ร่างกายของคุณได้รับความสงบที่มันสมควรได้รับ